สมัครสมาชิกนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์รับฟรีกระติกน้ำออโต้คาร์โทร 025138850 ระเบิดความมันอย่างต่อเนื่องครับสำหรับการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ Toyota Gazoo Racing Motorsport 2022 สนามที่ 3 ณ สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ โดยภายในงานนี้มีการแข่งขัน Toyota Executive Charity Race ซึ่งเป็นหนึ่งในรายการแข่งขันโดยจัดขึ้นเพื่อให้ทีมผู้บริหารระดับสูงได้ทดสอบสมรรถนะของรถ Hilux Revo D ตามกติกาการแข่งขัน One Make Race โดยเงินรางวัลจากการแข่งขันทั้ง2สนามจำนวน 200,000 บาทจะมอบสมทบทุนกิจการสาธารณะของโรงพยาบาลบุรีรัมย์
エグゼクティブチャリティーレースは、私自身は去年タイに来て2回目の参加になります。ブリラムという非常に良いサーキットで、走ることができて本当に楽しい時間だと思っております。エグゼクティブチャリティーレースはタイトヨタのディーラー、それからタイトヨタのエグゼクティブが、自分自身で、ハイラックスレボの良さ、それからハイラックスレボの改善をするべきとこということを、見つけるということが一つの大きな目的ですし、より良い車作りをするための活動の一つだというふうに考えております。さらにエグゼクティブチャリティーレースで、ブリラムホスピタルに、Stay with You プロジェクトというのをコロナの関係でやっておりましたが、コロナの事態は収束に向かいつつありますけれども、ブリラムホスピタルに20万バーツを寄贈することができるということも、ブリラムの方々に貢献できるという意味では本当に良いことではないかなと思います。今後ともよろしくお願いします。ありがとうございます。
นั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นนะครับ โดยคราวนี้มาดูผลงานการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบในรายการ Toyota One Make Race ทั้ง 4 รุ่นกันบ้างครับ Yaris One Make Race Division 1 จิ๋วแต่แจ๋วครับ มีรถแข่งขันทั้งสิ้น 15 คัน กับการแข่งขัน 15 รอบสนาม สนามนี้มีสายฝนโปรยปลายลงมา เพิ่มความสนุกในการรับชมเป็นอย่างยิ่ง โดยแชมป์ในสนามนี้ตกเป็นของเมฆรัตน์คีตาการันตานนท์ที่ยังคงรักษาตำแหน่งแชมป์ไว้ได้อีกครั้ง อันดับที่ 2 เป็นของนรรัตน์อภิวาทและอันดับที่ 3 เป็นของอดิศักดิ์ตั้งภูลเจริญ ตามมาด้วยรุ่น Yaris One Make Race Division 2 อันดับที่ 1 ตกเป็นของภูริพัฒน์โดยมีอเล็กซ์คว้าอันดับที่ 2 และอันดับที่ 3 เป็นของโสพลครับ ส่งต่อความสนุกให้กับนักแข่งสาวในรุ่น Vios Lady One Make Race จบการแข่งขันไปปรากฏว่าอันดับที่ 1 เป็นของสิตาวีริมนันทลักษ์อันดับที่ 2 สิริภาพรแยบยนต์และอันดับที่ 3 เป็นของกมลชนกบุญคร่ำ มาลุ้นกันต่อกับ Hilux Revo One Make Race กระบะสายพันธุ์แกร่งปรากฏว่าอันดับที่ 1 ตกเป็นของปันนลินทวยเดชอันดับที่ 2 เป็นของนิรุตสุจริตและอันดับที่ 3 เป็นของธีรพันธ์พรหมขำ ปิดท้ายกับความมันในนักแข่งรุ่นใหญ่ครับ Corolla Altis GR Sport One Make Race ซึ่งต้องบอกว่ารุ่นนี้ขับเคี่ยวกันอย่างดุเดือดสุดมันเลยทีเดียวจบการแข่งขันปรากฏว่าอันดับที่ 1 เป็นของณดลวัฒนธรรมตามมาด้วยวิทยวัฒน์ชินบารมีอันดับที่ 3 เป็นของอัธพลแก้วอาสา นอกจากจะได้ชมการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบแบบดุเดือดสุดมันแล้วนะครับแฟนๆกีฬามอเตอร์สปอร์ตยังได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมหลากหลายอาทิ Hilux Revo Racing Mania ทั้งสายโชว์สายแต่งหรือว่าสายแข่งและยังได้ร่วม Meet and Greet กับ Toyota Racing Star Team โดยมีมารีเบอร์เนอร์และปังปอนอัครวุฒิมาร่วมให้ความสนุกกันอย่างสนุกสนานครับสนามหน้าอย่าพลาดกันนะครับ Toyota Gazoo Racing Motorsport 2022 สนามที่ 4 จะมีขึ้นวันที่ 19-20 พฤศจิกายนที่สนามกีฬาสมโภช700 ปีจังหวัดเชียงใหม่ครับ บริษัทเลเว่ออโตโมทีฟจำกัดผู้จัดจำหน่ายและให้บริการหลังการขายสำหรับกลุ่มรถยนต์พลังงานใหม่ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ จัดแถลงข่าวเปิดตัว BYD Atto 3 ภายใต้แนวคิด Energy Awaken ปลุกพลังใหม่ปลุกชีวิตที่ดีกว่าพร้อมประกาศราคา 1,199,000 บาท เพื่อให้ได้สัมผัสกับพรีเมียม SUV ที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสุดของยานยนต์พลังงานไฟฟ้าซึ่งเต็มไปด้วยสมรรถนะเทคโนโลยีและนวัตกรรมตลอดจนดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวโดยมาพร้อมกับ Leve Care ดูแลรถทุกคันแบบจัดเต็มมูลค่า 180,000 บาทการันตีเงินอุดหนุนจากรัฐบาลสูงสุดที่ 150,000 บาทโดยมีโชว์รูมอีกกว่า 32 แห่งทั่วประเทศพร้อมสร้างความอุ่นใจให้กับผู้บริโภค Triumph Motorcycle เปิดตัว All New Tiger 1200 Rally 2 รุ่นใหม่ Tiger 1200 Rally Pro ราคา 972,000 บาท และ Tiger 1200 Rally Explorer ราคา 1,039,000 บาท โดยมุ่งเจาะตลาดรถจักรยานยนต์ adventure ในประเทศไทย ใช้เครื่องยนต์แบบ 3 สูบความจุ 1,160 ซีซี 150 แรงม้า และได้รับการปรับแต่งเพลาข้อเหวี่ยงใหม่ เพิ่มอัตราเร่งที่ดีขึ้น ช่วยให้เสียงเครื่องยนต์นุ่มกว่าเดิม มีน้ำหนักเบาลงถึง 25 กิโลกรัม จากการออกแบบเฟรมใหม่ สำหรับลูกค้า 30 ท่านแรกที่จองรถจะได้รับ premium set และ top box set พร้อมอุปกรณ์ติดตั้ง และชุดเบาะ low seat มูลค่ารวม 92,000 บาทครับ BMW เปิดตัว BMW i7 อย่างเป็นทางการในประเทศไทย รถยนต์ซีดานพรีเมียมขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า 100% มีความโดดเด่นทั้งทางด้านความสง่างามอันเป็นเอกลักษณ์ ความสะดวกสบายตามสไตล์ของ BMW โดย BMW i7 ในประเทศไทยมีให้เลือกทั้งหมด 3 รุ่นย่อย ประกอบด้วย i7 xDrive 60 M Sport First Edition 7,599,000 บาท i7 xDrive 60 M Sport ราคา 7,849,000 บาท และรุ่นท็อปสุด i7 xDrive 60 M Sport Gran Lusso ราคา 8,599,000 บาท โดยทั้ง 3 รุ่นนั้นใช้ชุดแบตเตอรี่แรงดันสูงแบบลิเธียมไอออน ความจุ 105.7 กิโลวัตต์อาว ให้ระยะทางการขับขี่สูงสุด ต่อการชาร์จ 1 ครั้งที่ 625 กิโลเมตร ทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยมีการรับประกันคุณภาพนานสูงสุดถึง 4 ปีไม่จำกัดระยะทาง และรับประกันแบตเตอรี่นานสูงสุดถึง 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตรครับ